วันนี้มาแกงบวชมันค่ะ วันนี้มาทำขนมมั่ง แกงบวชมัน มันมีมันเทศอยู่ ก็เลยจะแกงบวชมันกิน มารับชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่ามาจะทำขนมบ้าง จะ แกงบวชมันเทศ ใส่กะทิกัน นานๆย่าจะทำสักทีหนึ่ง เพราะว่าโดยมากจะซื้อไง แต่ย่าไม่ค่อยได้ออกนอกบ้านและอยากกิน มีมันอยู่แล้วไงย่าก็เลย มีกะทิอยู่แล้ว ก็เลยทำซะเลย ทีแรกตั้งใจจะซื้อมา แกงขี้เหล็ก แต่เสร็จแล้วทำมันก่อน อยากกินมัน แกงบวชมัน หั่นมันไว้ ซื้อมาโลละ20สั่งออนไลน์อ่ะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าโอ้มันหวานตอนโฆษณาแบบดีเลยอ่ะ ต้มก็คือหวาน แต่มันไม่หวาน มันเลยก็เลยต้องเอามาทำขนมแกงบวช ต้มแล้วมันไม่หวาน ซื้ออีกเจ้าหนึ่งอะ เคยซื้อเจ้า เอามันดอยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย โลละ50มันเคยหวาน แต่อันเนี้ยก็นึกอยู่นะ มันถูกอะโลละ20 บาทเอง แต่มีค่าส่ง 49 บาทนะใส่เกลือนะ เกลือกับน้ำตาล มันตัดใส่เกลือเพื่อมันตัดกันเค็มหวาน เค็มนิดๆใส่สักช้อนชาพอ เหมือนกล้วยบวชชีอ่ะ ที่แรกว่าจะทำกล้วยบวชชี แต่กล้วยมันสุกเกินไปอ่ะ มีกล้วยมันสุกเกินไปแล้ว ก็เลย จะปอกตากแดด ปอกเป็นกล้วยตาก ก็เลยทำมันดีกว่า ไม่กินมานานแล้วมันอะจะใส่น้ำตาลทรายสักกี่ช้อนนะไม่เอาหวานเยอะอะพอแล้วก่อนมั้งเดี๋ยวจะหวานเยอะเกินไป หวานเยอะแล้วจะกินไม่อร่อย ต้องหวานพอดี เดี๋ยวชิมให้มัน กลมกล่อม พอตัดเกลือไปแล้วมันจะหวาน หวานอร่อยอ่ะ ขนมอ่ะต้องตัดเกลือนะ น้ำตาลละลายอ่ะ เป็นกะทิกล่อง มัน กะทิบีบซื้อไม่ไหวหรอกเพราะว่า มันต้องซื้อทุกวันต้องออกรถทุกวัน ต้องนั่งรถไปซื้อทุกวัน ถ้าซื้อกล่องเราซื้อติดไว้ ละลายก่อนเดี๋ยวชิมกัน ว่ารสมัน ตัดเกลือไปแล้วมันเป็นไง หวานหรือยัง สงสัยจะต้องใส่น้ำตาลอีกหน่อย เพราะมันจะไม่หวานหรอกจืดไป เอาชัพพีตักแค่ อีกชัพพีหนึ่ง เกลือพอละ ตัดไปนิดเดียว เดี๋ยวใส่มันละ เดี๋ยวพอเดือดก็สุก ปอกไว้เยอะเลยหัวไม่โตก็ปอกหัวเล็กๆหัวเล็กๆมันจะไม่อร่อยเลยอะ แต่ไม่รู้ว่าทำแบบนี้จะอร่อยหรือเปล่า ไปต้มแล้วมันไม่อร่อยเลยอะ ย่าก็เลยเอามาทำแกงบวช ลองดู นี่มันสุกก็ใช้ได้ไง พักนี้ไม่ได้ออกจากบ้านไม่อยากกินอะไรต้องทำกินนะ ยาเป็นโรคติดบ้านแล้วอะ คือไม่อยากออกจากบ้านเดี๋ยวปิดฝาก่อน ให้เดือดแต่ ชิมหวานอีกรอบไม่ใส่น้ำตาล ไปแล้วพอเดือดก็ใช้ได้เลยไง มันสุกก็ใช้ได้เลยไง ใช้ได้แล้วเดี๋ยวหวานเกินไป อันนี้ปิดฝารอเดือด ก็เดือดแล้ว จะดูมันว่าสุกยัง ถ้ามันสุกก็ใช้ได้อ่ะ มันเขาก็แดง สีชมพูเลยเนี่ย จะล้นไง เป็นกะทิแล้วเขาก็จะล้นน่ะ เดี๋ยวดูมันสุกยัง พอเดือดมากๆแล้วเขาจะล้น มันสุกแล้ว เดือดอีกรอบ กะทิเปิดแก๊สแรงไม่ได้เลย กะทิล้น ล้นไปรอบละ เผลอไป เปิดอ่อนๆหน่อย มันเหลืองมากเลย ไม่ได้ไปเก็บใบเตยมาใส่หน่อย ถ้าใส่ใบเตยน้ำมันจะหอม มืดไงข้างนอก มันยังไม่สว่าง วันนี้ย่าก็ทำตอนเช้ามืด ตี 5มั้ง วันนี้ทำขนมกินตี 5 แกงบวชมัน แกงบวชมันเทศ เนี่ย เหลืองดีมากเลยนะ มันเหลืองเนี่ย มันสีน่ากินมาก น้ำเยอะไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเกิดนั่นเราก็ใส่มันไปอีก มันอยู่เยอะ เดี๋ยวชิมน้ำก่อน หวานจัดไปไหม พอเดือดแล้ว กำลังอร่อย ตัดเค็ม ตัดเกลือไปหน่อย อร่อยแล้ว เดี๋ยวตักใส่ถ้วยหน่อย ตักให้เย็น เตรียมถ้วยไว้แล้ว อยากกินไง มันนึกได้ ว่าเออ ลองทำมันแกงบวชสักรอบ น้ำกะทิ น้ำขาวเลยอะ แค่นี้พอก่อน เดี๋ยวน้ำเยอะเราก็หั่นมันใส่หน่อย วันนี้ก็มาแกงบวชมัน มันเทศ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ